นโยบายกองทุนหมู่บ้านเป็นหนึ่งในนโยบาย 16 ด้านของรัฐบาลชุดปัจจุบัน นั่นก็คือการเพิ่มเงินล้านใหม่ให้กับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอีก 1 ล้านบาท หลังจากที่เราเริ่มต้นเมื่อ 12 ปีที่ผ่านมา วันนี้กองทุนหมู่บ้าน 79,255 แห่ง ได้ ตอบรับหรือได้รับการดูแลจากรัฐบาล ในการเติมเงินหรือเพิ่มเงินให้อีก 1 ล้านบาท แล้วก็ทยอยจนเกือบจะครบตามที่ท่านผอ.นทีได้กล่าวไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมา พูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็คือทั้งพนักงานของสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน เครือข่ายธนาคาร เครือข่ายของผู้แทนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ซึ่งวันนี้เพิ่งจะทราบข่าวว่าเราจะได้เห็นว่าในอดีตนั้น โอกาสของพี่น้องประชาชน ในชนบทหรือในชุมชนนั้น มีน้อยกว่าพี่น้องใน สังคมเมืองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นภาคธุรกิจ ยังมีโอกาสเดินเข้าไปหาสถาบันการเงิน มีโอกาสที่จะมี หลักทรัพย์ หรือมีเครดิต มีชื่อเสียงที่จะ ไปกู้ยืมเงินมาเพื่อเป็นการลงทุนหรือแก้ไขปัญหา แต่พี่น้องประชาชนในชนบทพระเกียรติ และ กิจกรรมที่สำคัญ อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะทำให้เกิดความมั่นคง แล้วก็ การดูแลพี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกคงจะต้องตามมาในเรื่องของสวัสดิการตลอดจนในเรื่องขององค์ความรู้ ที่จะสอดแทรกเข้าไปในบัตรสมาชิกที่จะเกิดขึ้นนะครับ ได้ให้แนวทางท่านผู้อำนวยการ หารือกับธนาคารเครือข่าย และผู้ประกอบการที่จะทำให้สิทธิประโยชน์สวัสดิการของบัตรสมาชิก ได้เกิดประโยชน์ให้กับสมาชิกโดยตรงนะครับ เราคงจะต้องทยอยเริ่ม ไปในส่วนของกลุ่มมีความพร้อมนะครับ เพื่อให้กองทุนหมู่บ้านมีรายได้ที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับ เพื่อเป็นสวัสดิการมากขึ้น ความหมายก็คือว่า มีกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ปัจจุบันนี้มีแล้วนะครับ ร้านค้าชุมชน ก็จะมีการส่งเสริมให้มากขึ้น แล้วก็ให้ มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับก้าวต่อไปที่ 4 ก็คือการคัดเลือกกองทุนหมู่บ้าน ตรงนี้สำคัญนะครับ ผมอยากจะเน้นว่าใน 79,000 กว่าแห่งเนี่ยนะครับ เรามีกองทุนหมู่บ้านที่เป็นตัวอย่างจำนวนมาก ที่เป็นองค์ความรู้ให้กับกองทุนอื่นๆ ไปหาประสบการณ์ เราอยากจะหยิบ กองทุนเหล่านั้นหรือนำกองทุนตลอดไปนะครับ และผมก็เชื่อมั่นว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตาม จะไม่มี รัฐบาลใดมายกเลิกกองทุนหมู่บ้านได้แน่นอนครับ
ค่ะก็มั่นใจนะคะ 12 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนมาหลายรัฐบาลแล้วก็หลายนายกแล้วก็ยังอยู่ต่อนะคะสำหรับกองทุนหมู่บ้านมีคำถามอื่นอีกไหมคะเชิญ
ก็อีกคำถามหนึ่งนะคะ